เป็นไงบ้างคะซีรีส์เดินมาถึง อี พี สุดท้ายแล้ว
ครับก็รวดเร็วมากครับ จะขอร้อง
อ้าว ต้องรอเพลงจบอีกไหมครับ
เธอจะยอมใจ
เจ็บนะครับ
อืม
ใช้โอกาสฝากเพลงซะเลย
การถูกทิ้ง
ปล่อยไปแล้ว
ไปแล้วปล่อยหรือว่าไงคะเพลงนี้
มันเป็นเช่น
เพลงนี้จริงๆเราปล่อยเป็นเพลงเป็นเพลงที่สองครับ ก็สามารถเป็นเป็นเพลง
เพลงนี้มี เอ็ม วี ด้วย
เพลงนี้มี เอ็ม วี ด้วยครับ สามารถไปดูได้
มีมีด้วยเนาะ
ในเอ่อถ้าในเพลงนี้จะเป็นฟุตลองครับ
อ๋อ
ฉันต้องเธอ
เพลงนี้เราได้เอ่อพี่ตูนนะครับ จากวง Three Man Down เป็นคน produce ให้ใช่ครับ จริงๆ พี่ตูน มาร่วมงานกับเราใน part ทำเพลงถึง สี่ เพลงครับ ก็อันนี้เป็นหนึ่งในเพลงที่พี่ตูน เป็นเพลงที่พี่ตูนทำครับ ซึ่งเพลงนี้จริง ๆ มีเรื่องเล่านิดนึง เพราะว่าตอนแรกอะครับคือ
เฮ้ย
อันนี้คือเราเอาจริงๆเนี่ย
ติดลิขสิทธิ์
อ๋อโอเคครับ
ไม่เรา
ตอนนี้ปล่อยเพลงออกมาทั้งหมดกี่เพลงแล้วคะ
หก
หกเนาะทั้งหมดมีกี่เพลง
ครับ
มีสิบใช่ไหมใช่ปะขาดอีกสี่ใช่ไหมคะ
มีประมาณสิบ ใช่ครับ
แต่ละอันเนี่ยก็คือแทนตัวละครปะ
ไม่ครับ
ไม่
เป็นเพลงของวงเลยครับใช่
อ๋ออยากปล่อยก็ปล่อย
อยากปล่อยก็ปล่อย อารมณ์ศิลปิน อยากปล่อยก็ปล่อย
แล้วน้องสองคนได้ได้ร้องเพลง
ไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
จะเป็นแดนเซอร์
เดี๋ยวเต้นโชว์นะ
คืออาจจะเป็น feel เต้นถนัดกว่า
อ่าเดี๋ยวเต้นโชว์นะ
ได้
ทำไมเพลงไม่ดับอ่ะ
เริ่มเลยเนาะ
ใครพร้อมยัง ใช่ค่ะ
ซีรีส์ อี พี สุดท้ายค่ะเดินทางมาถึงแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกของพวกเราทุกคน
ครับก็แอบใจหายนิดนึงครับ เพราะว่าเราเพิ่งรู้สึกว่าเราเพิ่งมาที่นี่ไปเมื่อไม่นานนี้เองครับก็
คือครั้งล่าสุดที่มาเซ็นทรัลเวิลด์ก็คือ First อี พี
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็แล้วก็ครั้งนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็รู้สึกว่ายังเพิ่งผ่านไปได้ไม่นาน ก็มาถึง Final Episode แล้ว
เออนั่นแหละค่ะรู้สึกไงบ้างคะเอาคู่เราก่อนกัน
ก็รู้สึกหายใจมากครับ
เฮ้ยไม่ใช่ใจหาย
อุ้ยใจหาย
ใจหาย
อ่า
คือใจหายมากที่แบบว่าสิบตอนก็คือสิบสัปดาห์คือไวมากไวมากยังจำแบบความรู้สึก อี พี แรกได้อยู่เลย
เป็นไงครับ
ดีครับ
<laughs>
อี พี แรกก็อบอุ่นได้เห็นทุกๆคน
เออ
อี พี สุดท้ายก็ยังเห็นแบบคนที่มา อี พี แรกด้วย
ใช่ครับใช่
ขอฟังคนนี้พูดหน่อยค่ะ
ครับผมก็รู้สึกว่า <laughs> ก็รู้สึกว่าซีรีส์มันจบเร็วครับ รู้สึกว่าแบบมันช่วงเวลามันเร็วมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบบางคนก็เห็นมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งแต่แบบมา อี พี นี้ก็รู้สึกขอบคุณครับ
โตขึ้นกี่ขวบครับจบ อี พี จบสิบ อี พี แล้ว
เราขึ้น
เอ่อ ตอนตอนแรกตอนแรกสิบเจ็ดตอนนี้น่าแบบสิบเจ็ดปีกับอีกสองเดือนสองเดือนกว่า
เจ็ดครึ่ง
<laughs> โตขึ้นสองเดือน
สิ่งที่เปลี่ยนไปแน่นอนคือทรงผม
ใช่ครับ
เออ
ครับ อาคามิโนปอ
มาที่เราสองคนบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะ
โอ้ happy มาก happy ไม่ได้ใจหายเลยเพราะรู้สึกว่า
อืม
ตั้งแต่แบบ first อี พี มาจนแบบเดินทางถึง อี พี สุดท้ายแบบหนูมีความสุขทุก อี พี เลยอะอืมใช่
อืม
วันนี้ก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่แบบพวกเราจดจำวันนี้ไปอีกนาน
จบแล้ว
อืม
พูดถึง อี พี นี้นิดนึงค่ะ เนื้อเรื่องมันมาถึงอะไรยังไงแล้วบ้าง
ครับจริงๆก็เราจริงๆเรื่องนี้ตั้งใจว่ามันจะไม่ได้เศร้ามากแต่ว่า
เออ เฮ้ย
เท่าที่ดูจาก feedback หลายๆคนนะครับก็รู้สึกว่าแบบว่าเออมันค่อนข้างเศร้าแต่ว่าเออพอเรามานั่งดูจริงๆมันก็มันก็ค่อนข้างมี
อืม
part ที่เศร้าเยอะอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยครับแต่จะบอกว่า อี พี สุดท้ายนี้
เศร้าด้วย
สิ่งที่ทุกคนไม่เศร้าแล้ว
เศร้าหนักกว่าเดิม
ไม่เศร้าแล้วไม่เศร้าแล้ว
คือรอยยิ้มมาแล้ว
spoil หรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือ spoil หรือเปล่า
ไม่ spoil ไม่ spoil รอยยิ้มมา
รอยยิ้มเพิ่งมาอี พี สิบ
อี พี สิบครับแล้วเดี๋ยวเราวัดเนี่ยแหละถ้าเกิดสมมุติแบบทุกคนแบบเฮ้ย
มาแล้ว
ชอบมากเลยโทนนี้เดี๋ยวเราทำภาคสองย้อนใหม่
ย้อนใหม่
ย้อนอีกรอบ
ไม่ชอบแล้วอดีตนี้ย้อนใหม่
ย้อนอดีตอีกรอบหนึ่ง
ย้อนอดีตอีกรอบหนึ่ง
ไม่จบแปดศูนย์
จะจบที่ภาคไหนเนี่ย
ครับ
เก้าศูนย์ไม่พอเป็นไปแปดศูนย์อีก
ไปแปดศูนย์เลยครับผมก็ก็อย่างที่บอกครับว่า อันนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วที่ปมทุกอย่างหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่ย้อนกลับมาเพื่อตั้งใจจะแก้ไขเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายมันเริ่มมีบทสรุปแล้วครับก็ต้องต้องมารอดูครับว่ามันบทสรุปของแต่ละตัวละครของเรื่องราว Rearrange เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง
มูดวันนี้มันจะยังไงบ้างคะ ยิ้มร้องไห้หรือว่ายังไงบ้าง
วันนี้ผมบอกเลยว่ามีฉากที่ทุกคนไม่คาดฝันมาก่อน
เฮ้ย
แบบที่ ตอนที่ผมจะชวนคุณแม่กับน้องชายมานี่ผมคิดเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แบบผมคิดเลยว่า
แปลกแปลก
ผมจะชวนมาดีไหมนะอะไรอย่างนี้แต่ก็แต่ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นวันแห่งความสุขครับเราอยากให้ทุกคนมาได้ร่วมดูเอ่อ
อ่า
ตอนจบที่ที่สมบูรณ์แบบของเราครับ
เย้
แล้วคนข้างๆอะคะอะไรที่แปลกๆเกี่ยวกันไหม
อะไรนะครับ
อะไรที่เขาบอกว่าแปลกๆคนข้างๆเกี่ยวไหมคะ
เออจริงๆผมก็คิดหนักเหมือนกันครับตอนชวนที่บ้านมาดูครับ
ก็มีแขกมาร์คมีมาร์คมีแขกมาแค่สามคน <laughs> โรงมีหกร้อยที่มาร์คชวนแขกสามคนเพราะอะไรครับ
ทำไมมาชวนมาน้อยจังล่ะนะ
ไม่ใช่ครับจริงๆเขาเราชวนแล้วแต่ว่าเขาไม่ว่างเขาติดธุระไปต่างจังหวัดด้วยอะไรครับแต่ว่าจริงๆก็แอบเขินครับแต่ว่ารู้สึกว่าเออมันมันเป็นผลงานของเราก็อยากให้ทุกคนได้มาดูเนาะมันก็
อ่า โอเคครับ ครับครับ
แสดงว่าฉากที่เราบอกมันคือฮอปแน่นอน
เฮ้ยหอบทั้ง
อืม
อาจจะไม่ใช่แค่ฮอป
โลก
ฮอปทั้งฮอแน่นอน
อาจจะแบบหอบเลยอ่ะพี่
อ๋อ
หอบเลยเหรอ
แบบ
หอบจนหอบ
ฮอปฮอปจนหอบเลยอ่ะอย่างนี้ดีกว่าใช่ครับ
แล้วคู่เรามีอย่างเขาบ้างไหมคะ
คุณขำอะไรคุณขำอะไร
นะครับ
คู่เรามีไหมฮะ
คู่เรามีอย่างเขาบ้างไหม
คู่เขาฮอปคู่ผมฮึบครับ
เอ้า
เออ
เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยคุณเร็วเลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เร็วเร็วไม่ได้
ไม่ไปก่อนอ่ะฝั่งเราคู่เราใน อี พีสุดท้ายมันยังไงบ้างเราแบบ
ครับ
เออ
spoil นิดนึงหรือเล่านิดนึงได้ไหมคะ
อาลุยเลย
อ้าว
เราโยนเลยค่ะ
ลุยเลยลุยเลย
ก็ คู่ชัยกับเอกครับก็ด้วยความที่แบบ เราเราไม่ค่อยมี moment ด้วยกันเยอะมากเท่าไหร่ก็ทำให้ทุกคนแบบ เหมือนแบบเก็บกดว่าแบบเมื่อไหร่สองนี้จะจะมี moment สักที
เออ
อี พี นี้แหละ
มา
คือ
เออ
แน่นอน
จะมี
ก็ยังไม่มีเฮ้ย
อ๋อ
อี พี นี้มีแน่นอน
คาดหวังได้ไหมแฟนคลับจะคาดหวังได้ไหมได้ใช่ไหม
อ่า ได้ครับ กรี๊ดลั่นลงแน่นอน
โอ้โห
อืมจริงครับ
เพราะว่าเพราะว่าเขินนะครับ
อันนี้ก็ชงจังเลยครับเนี่ย
ทดสอบ skill หัวไว
พูด คู่นี้ก็ไม่ธรรมดา
อ่า
เอออะไรยังไง
อ่า
เป็นยังไง
บ้างคะ
ไหนเป็นยัง
บ้าง
คู่นี้
ไงมิ้น มันท็อปเหมือนกัน
อุ้ย
รอดู
แสดงว่าวันนี้แฟนๆต้องเตรียมเก็บฟัน
เก็บ
ให้
ก็ก็วันนี้
ฟัน
ทั้งทั้งโรง
ใครใครฟันโผล่เดี๋ยวหมอยืนรักษาข้างหน้าเลย
เพราะเรามีหมอฟันอยู่นี่
ใช่ครับ
รวยเลยอ่ะวันเนี้ยรวยเลย
มีหมอฟันอยู่ใช่ครับ
เออ
เออ
ทำงานหนัก
เอาแล้วความพิเศษของงานวันนี้มันมีอย่างอื่นอีกไหมคะว่า
ครับก็ความพิเศษในวันนี้ก็เนื่องจากว่าเราเราได้เหมือนร่วมเดินทางมาด้วยกันกับแฟนๆอะไรเงี้ยครับวันนี้ก็มีหลายๆอย่างที่เราอยากจะแบบมาเล่นหรือว่าอยากจะมาเซอร์ไพรส์แฟนๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในงานหรือว่าจะเป็น โชว์ต่างๆที่เราเตรียมมาอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเราเราก็พยายามจะทำเต็มที่ที่สุดเพื่อเหมือนตอบแทนกำลังใจแล้วก็ตอบแทนทุกแรงเชียร์แล้วก็ทุกๆคำติชมที่ทุกคนมีให้เราในวันนี้ครับก็อยากให้เป็นวันที่มีความสุขทั้งพวกเราแล้วก็ทั้งแฟนๆทุกๆคน
แล้วอย่างเพลงล่ะคะด้านเพลงเห็นว่าก็เพิ่งปล่อยมาสี่เพลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับหก
เออ
ปล่อยไปแล้วหก
เพลงครับ
หกเพลงแล้วเนาะ
เพลง
ครับ
รวมกันเป็นหกเพลงเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้มีเพลงขอมากไปไหมครับ
อืม
แล้วก็เพลงเจ็บ
อืม
แล้วก็
อยู่เนี่ยไม่เก่ง
อยู่คนเดียวไม่เก่งกี่ปีก็เป็นเธอ
อืม
ได้มองเธอแล้วก็เพียงเสี้ยววินาทีครับ
แล้ววันนี้เราจะได้ได้ฟังกี่เพลงเอ่ย
วันนี้จะได้ฟัง
หกเพลงเลยไหม
เกือบครบแล้วกันนะ
อ่า
ต้องบอกว่า first episode เรามีร้องไปบ้างแล้วแต่ว่าวันนี้เราถ้าร้องเพลงเดิมมันก็อาจจะ
อืม
มันในเนี่ยเนาะ
เบสิกไปครับ
อืม
ก็ก็เป็นการเตรียมเพลงใหม่ๆมาร้องในวันในในวันนี้ที่แฟนๆน่าจะยังไม่ได้เคยเห็นพวกเราร้องในเวอร์ชันนี้มาก่อนแล้วกันใช่ครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวก็เห็นว่าจะปล่อยมาอีกสี่ด้วย
ใช่ครับก็ก็จริงๆในเรื่องเรามีเพลงที่ทำอยู่ประมาณสิบเพลงครับก็จะทยอยปล่อยมาเรื่อยๆครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมีประกาศพิเศษเนาะในงานด้วยใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
spoil ได้อีก spoil
ทำไมผมไม่รู้เนี่ย
อืมถ้าพูดไม่ spoil อันนี้พูดเลยก็ได้ครับก็จริงๆก็อันนี้แอบไปกันครับแฟนคลับอยู่ข้างหลัง
อ่า
<laughs> ก็ก็อย่างที่บอกไปครับว่าว่าของเราเป็นซีรีส์ดนตรีนะครับแล้วก็
กระซิบกระซิบ
กระซิบ
เรื่องไงกันเลย
ต้องกระซิบ
พี่ก็คือต้องต้องแบบเรียก
ของเราเป็น
อันนี้ผมบังให้อ่ะ
<laughs> ของเราเป็นซีรีส์ดนตรีนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเพลงทุกเพลงเราตั้งใจทำขึ้นมาใหม่แล้วก็ตัววงที่อยู่ในเรื่องครับพวกเราสี่คนเนี่ยก็จะเดบิวต์ต่อไปเป็นวงจริงๆในชื่อ Timeline ครับก็วันนี้จะเป็นการเอ่อเรียกได้ว่าเป็นจุดจบของตัวซีรีส์เนาะแต่ว่าเป็นการเริ่มต้นของพวกเราวง Timeline ครับ
นี
แค่ฟังก็ขนลุกแล้ว
่คือเรา วงใช่
Timeline ครับ
ไทม์ไลน์
Timeline
ไทม์ไลน์
T I M E L I E D ใช่ครับ
ถามได้ไหมใครทำหน้าที่อะไรบ้างในวง
เอ
ซี่รีส์เลยค่ะ
อ ของ
ตำแหน่งตำแหน่ง
ตำแหน่งใช่ไหมครับ
ผมนะ
ของผมก็จะเป็นนักร้องครับ
อืม
ผมเป็นมือกีตาร์
ผมตีกลองครับ
ก็เหลืออันเดียวครับผมระนาดครับ
ไม่ใช
เฮ้ย
่
เบสครับเบส
ชอบที่พี่เขาเฮ้ย
เออพี่โอเคให้ด้วย
ลาน่าลาน่านี่คือฉีกเลยนะ
ฉีกเลย
คืออะไรใหม่ๆเลย
ฉีกเลยครับ
ไปวงดนตรีไทยเลย
นะ
ไปฉีกก็คือฉีกออกไป มองอื่นเลยเลย
อีกวงหนึ่ง
ฉีกไปหน่อย
ครับ
อ่ะแล้วถ้าถามว่าถ้าในบรรดาหกเพลงนี้แต่ละคนชอบเพลงไหนกันบ้างและเพราะอะไร
อ๋อ
ครับ
เอาทางไหนก่อนดีทางไหนตอบก่อน
ผมผมตอบก่อนเลยแล้วกันผมชอบเพลงกี่ปีก็เป็นเธอครับซึ่งซึ่งมันทั้งได้ฟังทั้งตอนเล่นดนตรีคือเราแบบ
ได้ครับ
มันอินมากมัน impact ต่อต่ออารมณ์มากๆเลยครับใช่
อืม
อ่าต่อเลย
ครับของผมชอบเพลงได้มองเธอครับ รู้สึกว่ามันดนตรีฟังสบายแบบดนตรี แบบคอร์ดก็เล่นบน
ดังๆดังๆดังๆ
คอร์ดก็เล่นบนสี่คอร์ดมันเล่นง่ายแล้วก็แบบเนื้อหาดีครับก็เลยชอบเพลง
เดี๋ยวนะเล่นวนสี่คอร์ดแล้วแล้วคุณตีกลองนี่คุณต้องเล่นคอร์ดด้วยเหรอ
ไม่ครับผมบอกเฉยๆว่ามีแบบในเพลงมันมีแค่สี่คอร์ดเลยครับแต่ว่ามันแบบบางท่อนก็อาจจะสลับไป
อ๋อ
ครับ
แล้วก็พี่ฟุตเป็นคนแต่งด้วยเออ
เอ
เ
เออ
้ยขอบคุณมากครับน้อง
ออ คุณต้องรักแล้วนะเนี่ยน้องคนเนี้ย
รักสุดๆครับ
มามาค่ะ
ผมชอบเพลง เพียงเสี้ยววินาทีเหมือนกัน
ครับเพราะอะไรครับ
โอ้ชอบเพลงตัวเองร้องอะอะไรอ่ะ
เพราะว่าอย่างแรกเลยคือ
ผมหล่อครับ
คือไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ก็ก็ส่วนหนึ่ง <laughs> คือเพลงนี้ผมผมร้องเองด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่ที่ฟลุตแต่งให้ผมร้องก็เลยชอบเพลงนี้ที่สุดครับ
อืม ครับ
ถัดไปอ่ะ
อ่ะลอยละเอาเอาน้องๆก่อนก็ได้ครับ
น้องๆ
หนูชอบเพลง
ถนัดเป็นแดนเซอร์ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ เป็นแดนเซอร์แต่ก็ฟังทุก
ชอบเต้นเพลงไหน
อ่า
เพลงของทำงานเหมือนกัน
ครับ
ค่ะชอบเพลงอะไรคะ
ของหนูชอบเพลงเสี้ยววินาที เพียงเสี้ยววินาที
เฮ้ยเพลงชอบเพลงที่เราร้องใช่ไหม
เออ
อ้าว
หนูอ่าใช่ถูกแต่คือรู้สึกว่าเพลงเนี้ย
ด้วย
มันฟังแล้วมันรู้สึกแบบมันมีมวลความน่ารักของเพลงเนี้ยฟังแล้วมันฟังง่ายแล้วก็น่ารัก
แล้วคนแต่งก็เท่ด้วย
นี่
อาจอาจจะยัง
อ๋อเหรอเหรอ
อ้าวคนร้องก็หล่อสุด
เท่เท่
ทำไมล่ะ
อืม
ชอบเพลงกี่ปีก็เป็นเธอ
กี่ปีก็เป็น
อ่า
เพราะว่ารู้สึกเป็นเพลงที่จริงๆความหมายดีทุกเพลงแต่ว่าชอบเพลงความหมายเพลงนี้ที่สุด
เธอ ครับ ครับ
อืม
ก็จริงๆฟุตชอบทุกเพลง <laughs> เพราะว่าฟุตอยู่ในทุก process ใช่ครับต้องบอกก่อนว่าเออเรามีโปรดิวเซอร์หลายคนที่เข้ามาร่วมทำครับอย่างอย่างหลายๆเพลงเช่นเพลงเพลงเจ็บขอมากไปไหม
เพลงเออ
<coughs> กี่ปีก็เป็นเธออะไรอย่างเงี้ยครับเราได้โปรดิวเซอร์เป็นพี่ตูนจากวง Three Man Down มาร่วมทำด้วยกันอะไรครับอย่างเพลงเจ็บก็มี story ที่ที่ไม่ได้แชร์ที่ไหนแล้ว แชร์ที่นี่ให้ฟัง
แต่จะแชร์ที่นี่เอออะยัง
นี่ก็
ใช่ครับ
ไงคะ
ก็เอ่อผมอะได้ได้ demo มาจากตัวพี่ตูนเขาทำส่งมาว่าเอ้ยเนี่ยเพลงช้าที่เราคุยกันว่าเราอยากได้เนี่ยครับเขาก็ส่งมาฟังแล้วตอนแรกอะคือพี่ตูนเขาก็ร้องมาแบบ ร้องมาแบบง่ายๆมากๆเล่นกีตาร์มาง่ายๆมากๆผมก็ฟังแล้วผมแบบพี่ตูน พุทธว่ามันแบบ ไม่รู้ดิพุทธยังไม่ค่อยถูกใจอะไรเพลงนี้พุทธขอไม่เอาแล้วกัน แล้วเขาก็ตือพุทธว่า
อืม
พุทธเพลงนี้เพราะมากเลยนะเอาความจริงแบบ พี่ว่าเพลงเนี้ยถ้าพุทธไม่เอาอ่ะพี่จะดีใจมากเลยเพราะพี่จะเอาไปให้ พี่กิตร้อง <laughs> พี่จะเอาไปให้ Three Man Down เป็นคนปล่อยเพลงนี้แทนเพราะว่าพี่รู้สึกว่าที่วงฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันเพราะมากเลยพุทธก็เลยเฮ้ยถ้าเกิดพี่เขาพูดมาแบบนี้ไม่ได้พี่งั้นพี่ทำ
เออ
demo ส่งมาให้พุทธฟังใหม่เขาก็ทำมาเพิ่มขึ้นเฮ้ยสรุปมันเป็นเพลงที่เพราะจริงๆอะไรเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันมีเรื่องราวต่างๆมีส่วนร่วมของของพวกเราอะไรเงี้ยครับหรือว่าบางเพลงพุทธก็ช่วยกันแต่งเนื้อกับพี่ตูนด้วยหรือว่าเพลงเสี้ยววินาทีได้มองเธอพุทธก็ทำเองทั้งหมดอะไรเงี้ยครับก็เลยตอบไม่ได้จริงๆว่าชอบเพลงไหนเป็นพิเศษครับแต่ถ้าเกิดสมมติให้เลือกแล้วแตกต่างจากคนอื่น
แต่ถ้า อ่า
อ่าขอเลือกเพลงขอมากไปไหมแล้วกันครับเพราะว่าเป็นเพลงเดียวที่พวกเราสี่คนได้ร้องด้วยกันครับ
อืม อืมแสดงว่าวันนี้แฟนๆก็จะได้ฟังด้วยแ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้พอโปรเจกต์นี้มีความสำเร็จเราจะมีโปรเจกต์อะไรต่อๆกันไปไหมคะ
ครับ
นอกจากวงและอาวงอย่างพวกเราและยังมีอีก
ครับก็เอ่อ ฟุตก็ต้องพูดในฐานะตัวแทนค่ายแล้วกันนะครับก็จริง
อ่า
ๆ อันนี้เราแอบเรียกมุกเข้ามาได้ไหม
ได้ได้เราเราเชิญพี่วุฒิเข้ามา
ได้ได้ได้
พี่มุก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
โอ้อ่ะ
ะ
มาร์คยืนเลยค่ะ
ครับขอให้คำถามอันนี้อีกทีหนึ่ง
โปรเจกต์นี้มันแบบสำเร็จสุดๆเลยค่ะพี่มุกแล้วเราจะมีอะไรต่อไปอีกไหมของค่ายเรา
อะไรนะคะ มุกคิดว่าโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นแบบก้าวแรกของ เอฟ อาร์ ที แล้วกันค่ะก็เป็นเรื่องที่เป็น
อืม
เหมือนใบเปิดเบิกทางอะเปิดทางให้กับ เอฟ อาร์ ที นะคะ แล้วก็เรื่องหน้าๆก็เดี๋ยวมาอีกแน่นอน รวมถึงน้องๆเซตนี้ก็เดี๋ยวต้องมีผลงานอีกแน่นอนค่ะ
อืม
อืม
เห็นว่าเดี๋ยวก็จะมีซีรีส์ Girl Love ด้วยใช่ไหมคะพี่มุก่
ใช
แอบ spoil นิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ ก็เป็นเกี่ยวกับโรงเรียนหญิงล้วน มุกคิดว่าไม่ใช่เฉพาะ fanbase ของแบบ Girl Love เท่านั้นที่ดูได้ คิดว่าเป็น เอ่อ mass คนทั่วไปสามารถดูได้ เพราะมันเป็นเรื่องแบบ character แต่ละคนแบบสนุกสนานมากเนี่ยแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยในโรงเรียนหญิงล้วน แล้วก็มุกรับบทเป็นคุณครูที่ต้องแบบสู้กับ
นี
เด็กดื้อๆอย่างเงี้ยค่ะ
่
อืม
ก็เดี๋ยวส่งไม้ต่อไป
ให้พี่
ที่มุกแล้วใช่
สามคนนี้ครับ
เออเป็นไงบ้างคะเราสองคนเดี๋ยวก็จะมีผลงานให้แฟนๆได้รับชมอีก
ค่ะอืม
แน่นอนค่ะ
เออตื่นเต้นไหมคะยังไง
<laughs>
ตื่นเต้นมาก เพราะว่า
มาก
character ที่ต้องทำการบ้านอะทำทำการบ้านหนักทั้งคู่เลย
ใช่
character แบบใหม่มาก
spoil ว่าเปลี่ยนไปจากเรื่องแรก
อืม
พลิกเลยนะพลิกเลยหลังมือเลย
พลิกเลยพลิกเลย
อย่างเรื่องนี้มันจะเป็นแบบเหมือนโรแมนติกแบบมีดราม่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันโน้นอ่ะมันจะเป็นแบบค่อนข้างเข้มข้น ไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องที่ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ <laughs> คือทุกอย่างจะต้องแบบว่ามีปัญหากันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมจะเป็นแบบอีกแนวหนึ่งเลยค่ะ
ก็ต้องไปรอติดตาม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้มันอยู่ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ขั้นตอนกำลังจะเปิดกล้องค่ะ จะเปิดกล้องในเดือนนี้ค่ะ
น้องๆพร้อมเต็มที่เลยไหม
ทำการบ้านหนักมาก
พร้อมเต็มที่ครับ
แล้วอย่างเพลงนี้เขามีแบบซีรีส์เรื่องนี้ก็มีเพลงประกอบซีรีส์เนาะแล้วอย่างเรื่องนี้นะพี่มุกจะร้องเพลงไหมคะแฟนๆคิดถึงนะ
อ่า
ต้องขอมาถ้าขอมาเดี๋ยวจัดให้
ใน ในใน part ของเพลงผมพูดเลยแล้วกันเรา spoil เลยว่า
เออ
ได้
เราเอ่อ
เรามีทีมดีมาก
เรามีทีมดีมากๆครับ แล้วก็มีวงที่เชื่อว่าทุกคนในที่นี้ชื่นชอบมากๆ แล้วก็เพลงเขามีหลายเพลงที่ดังมากๆ แล้วก็เป็นเพลงที่เป็นวงที่ฮอตมากๆณช่วงนี้ครับ มามาทำเพลงเป็น Original Soundtrack ให้กับซีรีส์เรื่องเฉดครับ แล้วก็แน่นอนว่าของมุกผมบอกได้เลยว่ามีเพลงแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าจะเป็นเพลงแบบไหน
อ่า ใช่
อันนี้อยากอยากให้รอติดตาม
ต้องรอติดตามค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะก็ต้อง
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ